ล้านบาท รางวัล ละ 100,000 บาท
79 79โอ้ยดูป่าวะ
รางวัลที่ 1
คนโลก79ฟัน9 79ว้าวทุกคน โอ้ยมีอีกป่ะมีอีกป่ะดูดิ
ขณะนี้นะคะลูกบอล
ดูก่อนดูก่อน
ทั้ง 6 หลักค่ะ
แม่79อีกแล้วว้าว7อีกแล้วว้าว79อีกแล้ว79อีกแล้วเจออีกแล้ว
กรรมการค่ะ
โอ้ยโอ้ยกี่ใบแล้ว8ใบแล้ว8ใบแล้วแม่79 79ว่าฉันบอกแล้วงวดนี้ฉันฟัน9ฉันฟัน9อันค่ะซื้อลอตเตอรี่ค่ะไม่อันค่ะ ฉันฟัน9ฉันบอกแล้วฉันวิ่ง9แล้วฉันจะให้เธอดู
สำนักงาน
ฉันไม่ได้ไปอ้าย
การชำระเงินค่าสลากค่ะ
79 79 แม่
ของธนาคารกรุง เป็นการอำนวยความสะดวกในการชำระเงินค่าสลากของประชาชน สามารถ
แม่
ที่เว็บไซต์
วิ่ง9หมดแล้ว
o.o เมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง6ลูกแล้วนะคะ ใส่รวมไว้ในอุปกรณ์
ทุกคนดูเจ๊ดูเจ๊
ค่ะ และ
ว้าย
รางวัล
ดูเอาดูเอาที่ส่งแชทไปตั้งแต่กี่โมง ส่งไปตอนบ่าย 3บ่ายครึ่งแล้วดิฉันจะเป็นลมตาย โอ้ยดิฉันจะเป็นลมตายแล้ว โอ้ยแม่จ้าเว้ยดูอีมีแบบว่า โอ้ยดูบอกแล้วหนูชอบ9งวดเนี้ยเพราะว่างวดที่แล้วมันออก79 979เหลือ โอ้ย
ต่อไปนะคะท่านประธาน้
โอ ย79แล้วแม่ดูนะหนูมีแต่ 79หนูไม่มี97เลยค่ะ
ได้ สุเทพพันเพ็งค่ะ
โอ้ย
การใหญ่บริษัทรถไฟฟ้ารฟท.
โอ้ยมือสั่นหมดแล้ว
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักนะคะ
โอ้ยกี่แสน
ช่องละ 1หลักค่ะ
500,000 5 1 5 5 4 2
ว่าจะให้ นะคะเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับก่อนหลัง แล้วนำลูกบอลที่ได้ค่ะไปไว้ในหลักของตนเอง
500,000 500,000 500,000กูถูกวิ่ง9 500,000มึงรู้ไหม เก้าเท่าไหร่วะ อู้คิดไม่ถูกเลย5 4 5 4 20เท่าไหร่ วิ่ง9ได้เท่าไหร่แม่5 4
มาแล้วนะคะ กรรมการท่านแรกค่ะได้หมายเลข6นะคะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยค่ะ นายพัชกรนะคะทัพมงคลค่ะผู้อำนวยการส่วนกฎหมายสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ
โอ้ย มือสั่นเลยแม่ จะกรีดทำไมคะในเมื่อ 79อันไม่มีที่รับเลยอย่าวีนฉันค่ะ
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรก
อย่าวีนฉันค่ะ ซื้อสิคะ ซื้อสิคะ ไม่วีนค่ะไม่วีนไม่ใช่ปัญหาของเจ๊ค่ะปัญหาไปอยู่ที่คนอื่นเขานู่นค่ะไปอยู่ที่เจ้ามือค่ะไม่ได้อยู่ที่เจ๊ค่ะ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
ใจเย็นค่ะ
ได้
อย่าวีนนะคะอย่าวีน
หมายเลข 5ค่ะ
อย่าวีนเจ๊ค่ะไม่เอาลูกไม่วีนนะคะ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบนะคะ
เพราะเจ๊บอกแล้วว่า
ผู้แทนสำนักงาน
ถ้ามันอั้น
ตรวจเงินแผ่นดินนางสาววรวรรณเผ่าจันอินค่ะ
อั้นแล้วไงอะอั้นแล้วก็ได้ครึ่งปะไม่ใช่ว่าอั้นเขาไม่จ่ายปะ
นักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการพิเศษจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
รอลุ้นบน ไม่วีนเจ๊ค่ะลูกไม่วีนนะคะ ลูกวีนเจ๊ค่ะลูกไม่วีนเจ๊ค่ะไม่วีนนะคะ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข4นะคะกรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยค่ะ
รัฐบาลไทยฟัน9
นายเฉลิมพลเชยคำแหง
รัฐบาลไทยฟัน 9
ผู้จัดการบริษัทวอลเกอร์เอสเตทจำกัดจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับไปค่ะ
97บอกแล้วงวดนี้มั่น9มาก
4เลขที่ออก
4
1 1 4 4 7 5 1 1 4 4 7 5ฟังครั้ง
4 4 7 5
รางวัลที่1งวดวันที่1กันยายน 2564 เลขที่ออก1 1 4
4 7 5
ที่1ค่ะมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1จำนวน2รางวัลนะคะเลขที่ถูกรางวัล1 1 4 4 7
4 7 5
1 1 4 4 7 4 และ
4 7 5
1 1 4 4 7 6 1 1 4 4 7 6
9 7 7ค่ะแม่ 4 7 5
รางวัลที่1ที่2ที่ 3ที่ 4ที่5รางวัลข้างเคียงรางวัลที่
บนล่าง บนล่าง
1พร้อมด้วยรางวัลเลขหน้า3ตัว ท้าย3ตัวและรางวัล
4 7 5
จะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้
นี่แต่จะมาบอกว่าฉันอ่านฉันปล่อยไปตั้งแต่หัวโอ๊ย
ไทยรัฐทีวีและก็ทุกจังหวัดด้วยนะครับขออนุญาต ทบทวนบางรางวัลให้คุณผู้ชมได้ทราบกันหน่อยนะครับ
ฉันปล่อยไปตั้งแต่ปีไหนแล้วจ้า
ด้วยกัน5รางวัลดังต่อไปนี้นะครับขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยนะครับ รางวัลที่2ได้แก่1 1 0 8 1 2 1 1 0 8 1 2นะครับ3 6 4
โอ้ยจะไม่รู้จะพูดคำไหนแล้ว
4 0 2 5 6 6 8 7 9 8 6 6 8
แม่ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วในกลุ่มไม่ต้องพูดแล้วตอนนี้
2 1 1 3 3และ4 6 6 6 4 0ครับ
มาทั้งเจ็ดบนเจ็ดล่างเลย
4 6 4 0นะครับ
โอ้ยทุกคน
รางวัลเลขหน้า3ตัว
ไม่อยากเข้ากลุ่มเลยอะ
เลขท้าย2ตัวและรางวัลที่1มีดังต่อไปนี้นะครับ
ไม่อยากเข้ากลุ่มเลย
รางวัลเลขหน้า3ตัวนะครับได้แก่
บนล่าง
2 8
งวดนี้อีแมนเล่นบนล่าง
และ3 0
หยุดบูลลี่
3 0 ส่วนรางวัลเลขท้าย 3ตัวได้แก่4
5775 ปล่อยนานมาก
5 8 4 5 8 2 3นะครับ1
บนล่าง
2 3รางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับได้แก่
แอดมินลงให้ในกลุ่ม ตัวเป้งเป้ง
และ
แอดมินลงให้ในกลุ่มตัวเป้งเป้ง
4 1 7 5นะครับ1 1 1 7 5ส่วนรางวัลข้างเคียงมี2รางวัลนะครับ1 1 4
ดิฉันไม่พูดค่ะดิฉันไม่พูดเยอะค่ะ
และ